Ooh, เผ็ด เผ็ด. Oh, that's spicy.
ยูทูบเบอร์หนุ่มชาวอเมริกัน ชื่อช่องว่า Moose Demi Travel เขาตัดสินใจลาออกจากงาน เพื่อมาทำคลิปท่องเที่ยว และเล่าเรื่องราวจากสถานที่ต่างๆ ทั่วโลก และในคลิปนี้เขาได้เดินทางมาถึงจังหวัดขอนแก่นประเทศไทย จุดมุ่งหมายของเขาครั้งนี้คือการท้าทายกับความเผ็ดของอาหารไทย เขาสงสัยว่าจะสามารถรับมือกับความเผ็ดร้อนของอาหารอีสานได้หรือไม่ คุณมูสเริ่มต้นที่ตลาดต้นตาล สถานที่ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดขอนแก่น เขากล่าวว่า การได้ลองอาหารหลากหลายประเภท คือสิ่งที่เขาชื่นชอบที่สุดในการเดินทาง และครั้งนี้เขาตั้งใจจะลองอาหารที่ขึ้นชื่อเรื่องความเผ็ดจัดจ้านของภาคอีสาน เมื่อเดินเข้าไปในตลาด คุณมูสสังเกตว่าที่นี่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ทุกอย่างที่นี่เป็นภาษาไทยทั้งหมด โชคดีที่เขาได้เรียนรู้วิธีสั่งอาหารเผ็ดเป็นภาษาไทยมาก่อน เขาเดินไปยังร้านอาหารและเลือกลาบเป็นเมนูแรก เขาถามแม่ค้าว่าลาบนี้เผ็ดไหม แม่ค้าตอบกลับด้วยรอยยิ้มว่าเผ็ดค่ะ คุณมูสจึงซื้อลาบหนึ่งถุง ในราคาเพียง 20 บาท เขาบอกว่านี่เป็นราคาที่ถูกมากสำหรับอาหารจานนี้ จากนั้นเขานั่งลงที่โต๊ะพร้อมที่จะเริ่มลิ้มลองความเผ็ด เขาเล่าว่าแม่ค้าแนะนำข้าวเหนียวให้ด้วย แต่เขาตัดสินใจไม่ซื้อเพราะกลัวว่าจะอิ่มเกินไป เมื่อเขาลองชิมลาบคำแรก เขานิ่งไปชั่วครู่เพื่อสัมผัสรสชาติ จากนั้นเขาพยักหน้าและร้องวูออกมาด้วยความตื่นเต้น เขาอธิบายว่าตอนแรกมันไม่เผ็ดมาก แต่ภายใน 2-3 วินาที ความเผ็ดก็เริ่มพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ต่อมาเขาอยากจะเพิ่มระดับความเผ็ดขึ้นไปอีก เขาจึงเดินไปซื้อส้มตำจากร้านใกล้ๆ พร้อมบอกกับแม่ค้าว่าขอเผ็ดๆ หลังจากได้รับส้มตำเขากลับไปนั่งที่โต๊ะ เขาเล่าว่าสีสันของส้มตำดูเผ็ดมากเพราะมีพริกอยู่เต็มจาน คุณมูสลองชิมคำแรกที่มีทั้งมะละกอและพริกในคำเดียว หลังจากเคี้ยวไปได้ไม่นานเขาก็ยกนิ้วโป้งให้แม่ค้าพร้อมพูดว่า โอ้ เผ็ดเผ็ด มันเผ็ดมาก เขาถึงกับร้องอู้ซี้ด พร้อมยิ้มแบบเก็บอาการไม่อยู่ ปากของเขาแสบร้อนไปหมด จนต้องหยุดพูดชั่วคราว ก่อนจะบอกว่าฉันคิดไม่ถึงเลยว่ามันจะเผ็ดได้ขนาดนี้ จากนั้นเขาเดินหาของกินต่อเพื่อทดลองความเผ็ดอีกครั้ง จนไปเจอร้านข้าวผัดกระเพรา พ่อค้าร้านกระเพราแนะนำเมนูต่างๆ ให้เขาเลือก คุณมูสเลือกเป็น ข้าวผัดกระเพราไก่ไข่ดาว และยังคงย้ำคำเดิมว่า ขอเผ็ดๆ นะครับ หลังจากสั่งอาหารเขาได้พูดแบบขำๆ ว่า ดูนาฬิกาที่ข้อมือผมนี่สิ หัวใจเต้นเร็วมาก คงเพราะความเผ็ดจากเมนูก่อนหน้านี้ เขาได้ข้าวผัดกระเพราไก่ไข่ดาวในราคา 60 บาท ไม่รอช้าเขาลองคำแรกทันที เขายกนิ้วโป้งอีกครั้งพร้อมพูดว่า 5 วินาทีแรกไม่ได้รู้สึกเผ็ดนะ แต่หลังจากนั้นเริ่มมาแล้ว เขาเปรียบเทียบว่าแม้กระเพราจะเผ็ดแต่ส้มตำยังเผ็ดกว่าเยอะ เขากินไปเรื่อยๆ และบอกว่า ความเผ็ดนี้ทำเอาน้ำมูกไหลเลยครับ ดูท่าจะเผ็ดสะสมมาจากที่กินมาก่อนหน้านี้แน่ๆ จนเขาต้องลุกไปหาเครื่องดื่มเพื่อแก้เผ็ด ระหว่างเดินหาเครื่องดื่มเขายังบรรยายไปพร้อมร้องว่า วูเผ็ดมาก เผ็ดจริง ๆ จนในที่สุดเขาก็เจอร้านน้ำและรีบเดินเข้าไป เขาบอกกับแม่ค้าว่า ผมเผ็ดมากเลยครับ มีอะไรแนะนำไหม แม่ค้าหยิบน้ำแอปเปิลมาให้พร้อมรอยยิ้ม เขาดื่มคำแรกแล้วพูดทันทีว่า โอ้ อร่อยมาก ชื่นใจสุดๆ แล้วเขาก็เดินหาของกินต่อไป เขาได้ยินมาว่าซุปในตลาดนี้เป็นที่นิยมมาก เขาจึงตัดสินใจลองสั่งต้มแซ่บหนึ่งถ้วยในราคา 70 บาท ระหว่างรออาหารเขาก็พูดคุยกับพ่อค้าอย่างสนุกสนาน เมื่ออาหารมาเสิร์ฟเขาบอกว่ากลิ่นนี่สุดยอดเลย หอมเครื่องเทศมากๆ เขาลองชิมคำแรกและพูดว่า รสชาติเข้มข้นมาก มีความจัดจ้านแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน แต่ไม่นานความเผ็ดก็เริ่มมาเยือน เขาบอกว่าเผ็ดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใครมาภาคอีสานผมแนะนำเมนูนี้เลย ระหว่างที่กินเขามีอาการเผ็ดร้อนจนสำลักน้ำซุปขึ้นจมูก เขาหัวเราะพร้อมพูดว่า นี่เป็นครั้งแรกเลยที่มีอะไรเผ็ดร้อนขึ้นมาบนจมูก มันแปลกมาก ต่อมาเขาเดินไปซื้อตับไก่ย่างหนึ่งไม้ในราคา 20 บาท หลังจากชิมคำแรกเขาบอกว่า อร่อยใช้ได้เลยครับ มันมีรสเผ็ดของพริกไทยนิดหน่อย ถือเป็นการปิดท้ายความเผ็ดได้อย่างดี สุดท้ายเขาอยากล้างความเผ็ดด้วยของหวาน จึงสั่งลอดช่องหนึ่งแก้ว เขาบอกว่าเคยลองกินเมนูนี้เมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อน มันเหมือนเจลลี่ในน้ำกะทิพร้อมน้ำแข็งใสสดชื่นมาก เมื่อได้ลองคำแรกเขาหัวเราะออกมาและพูดว่า นี่แหละสิ่งที่ผมต้องการ มันช่วยดับความเผ็ดจากต้มแซ่บได้หมดจด เขายังบอกว่า ใครยังไม่เคยลองลอดช่อง ผมแนะนำให้ลองดูนะครับ อร่อยจริงๆ หลังจากกินเสร็จเขาเดินออกมาจากตลาดและบอกว่า ผมคงต้องงดอาหารเผ็ดๆไปสักพักใหญ่เลยครับ ก่อนจะสัญญาว่า ในอนาคตผมจะกลับมานำเสนอเมนูเผ็ดๆ และรสชาติใหม่ๆอีกแน่นอน แล้วเขาก็สรุปว่า วันนี้อาหารทุกอย่างที่ผมลองมันมีรสชาติที่น่าสนใจมาก มาลองอ่านความคิดเห็นจากคนที่ได้ดูคลิปนี้กันว่าพวกเขาคิดยังไงบ้างนะครับ ความคิดเห็นแรกนะครับ เขาบอกว่า วิธีที่ดีที่สุดคือฝึกให้ลิ้นกับปากคุ้นกับรสเผ็ด ค่อยๆ เพิ่มความเผ็ดขึ้นทีละนิดทุกวัน ไม่นานคุณก็จะทนได้มากขึ้น แล้วเหมือนได้เปิดโลกใหม่เลย ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า อาหารไทยส่วนใหญ่เผ็ด เพราะเรากินกับข้าวหรือข้าวเหนียวตลอด ถ้าคุณไม่อยากเผ็ด บอกคนขายว่า ไม่เผ็ด หรือเผ็ดน้อยก็ได้นะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ระวังหน่อยนะ กินเผ็ดเกินไปอาจปวดท้องได้ แนะนำว่าอย่ากินเผ็ดเกินไป กินกับข้าวหรือผักจะช่วยได้เยอะเลย ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า เหมือนสุภาษิตของตุรกีที่ว่า คนที่กินหัวหอมขมจะไม่รู้ แต่คนที่หั่นรู้ดี อีกความคิดเห็นหนึ่งจากคนไทย ในฐานะคนไทยที่กินเผ็ดไม่ได้เลย ต้องขอยกนิ้วให้คุณจริงๆ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ฉันกินเผ็ดไม่ได้เลย แต่บอกเลยว่าอาหารนี่ดูน่ากินมาก คอมเมนต์สุดท้ายบอกว่า ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย สำหรับความคิดเห็นก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เราลองมาทำความรู้จักกับตลาดต้นตาล ซึ่งเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดขอนแก่นครับ ตลาดต้นตาล เป็นตลาดกลางแจ้งที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่นี่เหมาะมากสำหรับการมาเดินเล่นพักผ่อน และหาอะไรอร่อยๆทานครับ บรรยากาศของตลาดต้นตาล โดดเด่นด้วยความร่มรื่นจากต้นไม้ใหญ่ การตกแต่งสไตล์วินเทจเพิ่มความน่ารักและอบอุ่น ไม่แปลกเลยที่ตลาดนี้เป็นที่ชื่นชอบของทั้งคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวครับ ตลาดต้นตาลมีโซนต่างๆ มากมายที่น่าสนใจครับ โซนอาหาร เต็มไปด้วยของกินหลากหลายทั้งเมนูท้องถิ่นอีสาน อาหารฟิวชั่นไปจนถึงขนมหวานสมัยใหม่ ไม่ว่าคุณจะชอบแบบไหนรับรองว่าอิ่มอร่อยแน่นอนครับ โซนสินค้าทำมือ รวมงานฝีมือเก๋ๆที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่นกระเป๋าเสื้อผ้าหรือของตกแต่งบ้าน เหมาะมากสำหรับคนที่มองหาของฝากหรือของแต่งบ้านชิคๆครับ โซนดนตรีสด นี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ของตลาดครับ ที่นี่มีนักร้องและวงดนตรีมาสร้างบรรยากาศสุดชิล เหมาะสำหรับการนั่งฟังเพลงและเพลิดเพลินกับค่ำคืนครับ ตลาดต้นตาลเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาครับ การเดินทางมาที่นี่ก็สะดวกมาก ถ้าเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว สามารถค้นหาตลาดต้นตาลขอนแก่น ใน Google Map ได้เลยครับ ส่วนใครที่ไม่มีรถส่วนตัว สามารถใช้บริการรถโดยสารในเมือง หรือเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ก็ง่ายและสะดวกครับ ถ้าคุณกำลังมองหาสถานที่เที่ยวแบบสบายๆ เหมาะสำหรับเดินเล่นถ่ายรูปหาของกินอร่อยๆ ตลาดต้นตาลคือที่ที่คุณไม่ควรพลาดเลยครับ จบเรื่องราวการท้าทายอาหารเผ็ดของคุณมูสในวันนี้ ถ้าชอบเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ